วันนี้นะคะก็เจอกับคลิปของสวยแซ่บแล้วแรดได้ วันนี้ก็คือแบบว่าชุดกินข้าวเบาๆ เดี๋ยวเราจะพาไปกินข้าวร้านอาหารร้านหนึ่งบอกเลยว่าแซ่บมากและบรรยากาศดีมาก ชื่อร้านว่า
Coffee Boy คลองหกจ้า
อ้าววันนี้นะคะเราก็จะใช้นามแฝงของแต่ละคน
ไหนแต่ละคนมีนามแฝงว่าอะไรกันบ้างคะ
คนแรกค่ะ
ดอกแอนอาค่ะ
คืออะไรดอกแอนอา
เออน่ะดอกแอนอาจ้า
โอเค
หนูนะคะ อีดาวเรืองจ้า
หนูนะคะ ดอกทอง ค่ะ
ว้า
ส่วนหนูนะคะสวยๆแบบนี้ก็ต้องดอกส้มจ้า
ดอกทอง
ส่วนนี้นะคะ อีดอกบานไม่รู้โรยค่ะ
อ้าวทั้งดอกทั้งหลายค่ะเดี๋ยวพาขึ้นรถแล้วก็ไปเลยค่ะที่ร้าน
Coffee Boy คลองหกจ้า
ไปค่ะ ถึงแล้วจ้า ร้านอาหารที่ว่าโอ้ยพาป่ามาหลายขนาดนึกว่าจะพามาโดนข่มขืนซะแล้ว เอามาจากสาวๆจ๋าลงจะโลก
คุณแม่
โอเคนำไปเลยจ้า
โอเค
เข้าตรงไหน โอ้เขาจะตกใจเราไหมเนี่ยอันนี้คือชุดกินข้าวแบบเบาๆนะคะ
โอ้ย ร้อนมากมายไก่กอง
เดี๋ยวเราจะพาไปดูบรรยากาศข้างล่างนะคะว่ามันจะแบบธรรมชาติขนาดไหนไปเจ๊ไปนำไปเลยค่ะ
สิพาไปเบิงคุ้ย
กล้วยอย่างล่ะ
มีควายด้วย
คุ้ยปลอม มาค่ะ
มาทำไมให้อายบ้านนาเรานวลน้องไม่ต้องกลับคืนมา วันจะไปไม่ลา นี่นะไปกับหนุ่มเมือง
หวยปลอม
ไม่อย่าเพิ่งพูดว่า ปลอมนี่ไปหยิบไปจับก่อนค่อยบอกปลอม
หวย
ว้ายปลอม
สิพาไปเบิ่งคุ้ยอีแม่มาแม่มาไปเบิ่งคุ้ย
ใส่เราจะสวยมากอะเนาะ
มันจะไล่ชนไหมเนี่ยชุดสี
โอ้ย
คุ้ยปลอมตัวนี้
เอา
ของปลอมเด้อ
ใครไม่เคยเห็น
ควายปลอม
ร้อน
เฮ้ย
ไหนคะอันนี้
คุณอัศมาพรชอบใช่ไหมคะ
โอ้ย
อุ้ยแม่อันนี้
นี่
ตายเลย
ถ่าย
มันควาย
เขาให้ขี่
ขี่ได้เหรอ
ปลอมบ่เป็นควายอีหลี
เอาได้ก็ดี
โอ้
คุย
ไม่ร้อนเหรอ
ควายปลอม
โอ้ยร้อนเฮีย ร้อนมากเลยอะโอ้ย
อุ้ย ว้าย
ร้อนแทม
โอ้ย
เอาอย่าสิไปขี่ควายแบบนี้เขาไม่ได้ขี่แบบนี้ควายนั่น
โอ้ย โอ้ ย
ร้อนแทม
เขาขี่จังไหนล่ะ
โอ้ยเดี๋ยว
เบิ้งสิขี่ให้เบิ้ง
มันสีหักบ่ดิ
บอกเขาขี่ตรง
เดี๋ยว
เฮ้ยไม่ใช่
นี้ ไม่ใช่หรอ
อันนี้มันจะตำ
โอ้ยเจ๊
อ๋อเหรอ
ร้อนมากเลยอะ
ไม่เขาขี่ควายเขาขี่พี่
จริงเหรอ
โอ้เขาขี่บ้องนี่
ที่เขาขี้นี่ ที่ตรงนี้อันนี้กำลังดีเลยใช่ไหมคะขนาด
อันนี้ควายปลอม
พี่เจลงมาถอกแข้งก่อนหมดแล้ว
โอ้ยไม่ไหวอะค่ะ
อ่า
ร้อน
มาทำไมให้อายบ้าน
วันนี้นะคะเราจะสั่งน้ำที่เป็นใส่หญ้าหวานซึ่งไม่อ้วนเหมาะกับพวกเรามากๆเลยนะคะ
เมนูของทางร้านนี้จะมีน้ำตาลทำมา
จ้ะ
วางไว้
จากหญ้าหวานอ้วนอันนี้คืออะไรคะ
หญ้าหวาน อันนี้คือชาไทยนะคะ
เป็นหญ้าหวานใช่ไหม
ใช่เป็นหญ้าหวานทุกแก้วเลยจ้า
ไม่คือจริงๆเราต้องบอกก่อนว่าพวกเราเนี่ยก็
นี่เราเนี่ยมี product
ควบคุมอาหารกันอยู่แล้ว
ใช่แล้ว
แล้วก็กิน กาแฟ LD โกโก้ LD กันอยู่แล้ว แต่ว่าวันนี้ก็ขอนอกใจสักวันหนึ่งแล้วกันเนาะเพราะว่า
ของพี่สีเขียว
เราก็พามากินที่ร้านอาหาร
เราต้องอุดหนุนร้าน
นะคะใช่ เราก็
เอ้ยแต่ของเจ๊
แต่เจ๊อันนี้มันก็ไม่อ้วนนะเพราะว่าใส่หญ้าหวาน
ไม่อ้วนอ่ะเพราะยาหวานโอเค
นะคะแต่ของเจ๊พิเศษสุดมานี่เจ๊พกกาแฟ
อ่ะ อะไรคะ
LD มาให้เขาปั่นให้
โอ้ย
เอ้ยเลย
แล้วก็ใส่ย่าหวานไม่อ้วน
คนข้างหลังนั่งน้ำตาร่วงมันเจ็บในสวง
ตั้งชื่อให้หน่อย
นี่ ตอนที่ไปอุบลครั้งแรกเลยนะคือไปเดินตลาดเสร็จปุ๊บเขาอะเรียกเราซื้ออีลาอีลาเอาหนังควายบออะไรวะหนังควายวะ
หนังควายเอาไปกี
อ้อหันไปถามผัว อะไรคือหนังควายพ่อคืออะไร แล้วมันมัดเป็นขนๆนะคือแบบ
เออ ดำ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 
เออเป็นมัดๆเป็นขนๆเป็นอะไรคือหนังควายวะ
เจ๊ชอบนี่หนังควายอ่ะ
เออกำลังพูดอยู่นั่ง
อ้าวทำกินไม่เป็นหรอกก็เราไม่
เจ๊เอาไปกี่แล้วมาทุบ
ไม่ ถ้าเป็นเจ๊นะพอเขาถามเจ๊ไม่พูดอะไรเลยอีลาเอายุบนางคุ้ยเอาค่ะ
มักหลาย
มากหลายยังว่า
อ่ะเป็นคนจังหวัดอะไรคะ
อุบลค่ะ
อันนี้ค่ะคะ
อันนี้ผัวอุบลค่ะ
หัวอุบลนี่คะ
กาฬสินธุ์ค่ะขอนแก่นค่ะแต่
อันนี้คะ โอ้อันนี
อ๋อมาจากคนละที่ลูกครึ่ง้
ลูกครึ่งค่ะร้อยเอ็ดอุบลค่ะ
นี่ค่ะนี่ค่ะเป็นคนกรุงเทพ
ว้าย
กรุงเทพพูดไงคะ
กรุงเทพค่ะก็พูดอย่างนี้แหละ
กรุงเทพพูดอย่างนี้แหละ
กรุงเทพแถวรามอินทราเขาพูดกันแบบนี้
พูดแบบนี้แหละ
โอ้พูดแบบ
เออ
อ๋อแบบนี้แหละคนกรุงเทพ
นี้แหละเออกรุงเทพพูดแบบนี้ถ้าใครไม่พูดแบบนี้ไม่ใช่คนกรุงเทพ
อ่า
โอเค
เราชาวนาอยู่กับควายพอหมดงานไทยเราจูงฝูงควายคืนบ้าน พออาบน้ำควายสำราญแล้วเสร็จการงาน
หนึ่งสอง
เบิกบานร้องเพลงรำวง
ที่เอาปากนี่ไม่ใช่อะไรนะเลย
ร้อนร้อนจริงร้อนจริง
ร้อนจริงเหรอ
ร้อนจริง โอ้ยแม่คุณเอ้ย
ได้หลายรูปแล้ว
เฮ้ย เฮ้ย ว้ายหัวควายควาย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
จอด
ก็ไม่ชัดเด่น ควายยกล้อ
แม้นใครอิจฉา มันน่าหัวเราะใจเยาะพวกเรามิได้ ลมเย็นเย็นร้องคำเมนไล่ควาย
Hawaiian จ้า
อะไรเอี้ยนเอี้ยนอะไรเอี้ยนเอี้ยน
Hawaiian นะคะ Hawaiian
อ๋อเอี้ยนเอี้ยนอันนั้นแหละค่ะ
No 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 Hawaii
Hawaiian
โอเค
เอียนเอียนนะโอเคเอาอันนั้นแหละ
แล้วก็ น้อง
อะไร
เอ้ยยู
เอ๊ะภาษาไทยไม่มีคำว่าละกา
ส้มตำปูปลาแดกจานหนึ่งจ้า
อ่ะเดี๋ยวขอสั่งอาหารหน่อยค่ะแกงเขียดหม้อ
ห่อหมกฮวกห่อหมกฮวก
ไม่ เอาไอ้นี่ด้วยต้มอึ่งต้มอึ่งเข้า
อ๋อกับต้มอึ่งเผานะคะแล้วก็อุ้ยเห็ดแล้วก็ซุปหน่อไม้นะคะซุปหน่อไม้ค่ะโอเค
ห่อหมกฮวกเหมาะกับเจ๊มากที่สุด
เอาแก้วมานะแก้ว
ตำซั่วตำมั่วตำปูปลาร้าเอามาหมดเลยค่ะแล้วก็ แมงกุจีที่หนึ่ง
อ่า
แมงกุจีที่หนึ่งเอาอะไรคะ
ต้มยำหนังควาย
อ๋ออะไรนี่
เอาต้มยำเอาต้มโค้งหนังควาย
กิน ชอบกินแต่คุยอะ
ไม่ใช่ ต้มโคล้งซี่โครงโครย
อ๋อต้มเอาต้ม
มีไหมคะ
โอเคค่ะต้มโค้งซี่โครงคลุยค่ะโอเคค่ะ
แปลด้วยเดี๋ยวบางคนเขาไม่รู้เขาจะหาว่าเราทะลึ่ง
เขาจะใส่
เอาต้มโครงซี่โครงคลุยค่ะโอเค
ถ้าใครมาร้านนี้นะคะ
อันนี้ต้องเสียค่าโฆษณาให้พวกเราเนี่ย
signature ของที่ร้านก็คือ
เธอน้ำแข็งค่ะ
ไม่ นี
อ๋อ
่ มันคืออะไรคะน้อง
ชาอัญชันใบเตยจ้า
แล้วใส่ย่าหวานนะคะเขาจะไม่ได้ใส่
อ่ะ ใช่แล้ว
น้ำตาล ใครมาร้านนี้จะต้อง
อ๋อนะคะ
ชิมเมนูนี้นะจ๊ะ
น่ากินมาก อันนี้ก็อร่อยมากนะเขาบอกว่า มันก็ signature หมดนั่นแหละ
เจอทุกอย่างเลยนะ
เจอทุกอย่าง
มาได้อีกนะ
โอ้โห มัน signature อันนี้เขาเรียกว่าผัดไทยอะไรนะ ผัดไทยทะเลเหรอ
ใช่
หอม ผัดไทยมันต้องออกหวานนิดนึง
ใส่น้ำตาลยัง
ไม่ต้องใส่อร่อยเลย ใส่พริกอร่อยเลยเจ๊
ดี
โอ้โหบีบแล้ว อันนี้นะคะเนื่องจากที่ว่า เราเป็นลูกค้าชั้นดีแล้วเราก็สวยมากแล้วก็ทางร้านเนี่ยคือให้เกียรติชุดเรามากเลยก็เลยแบบว่าแถมโรตีกรอบให้เราสองจานแบบว่ายั่วๆอะไรอย่างนี้นะจ๊ะ
แล้วเราจะกินไหม
และอันนี้ก็ signature อีกอย่างหนึ่งค่ะคือของแถม
อร่อยจริง
ไหนลองชิมสิ
กับข้าวอร่อยมาก
อ่ะตีเรือนี่
ร้านอะไรครับ
ร้าน Coffee Boy ใช่ไหมคะ Coffee Boy คลอง6จ้าตรงเข้ามาราชมงคลคลอง6ตรงมาเลยอยู่เลยโรงเรียน อุดมปะก่อนถึงโรงเรียนอุดม
แกรนคอฟฟี่บอย
ก่อนถึงโรงเรียนอุดมมันจะมีหมู่บ้านบุญญากรแล้วก็สะพานขวามือนะคะเลี้ยวข้ามสะพานมาตรงมาอย่างเดียวเลยนิดนึงร้านอยู่ขวามือนะจ๊ะ
อร่อยแม้กระทั่งของแถมค่ะ
ถึงว่า
ฮะ น้องเปิดประตูพี่หน่อยค่ะ
เจ๊เลื่อน
อ๋อ
นางมาจาก
ขอโทษ
บ้านนอก อย่างไร
ร้านแกนคอฟฟี่บอยอาหารอร่อยมากและถูกราคาแบบจับต้องได้ไม่แพงเนี่ยพวกนักศึกษาก็มากินกันหนาวแบบถูกมากและอร่อยมากอากาศก็ดีเลิศมาเลยนะอยู่แค่คลอง6เองอ๋อใกล้ๆกรุงเทพนิดเดียว มานะ เป็นยังไงกันบ้างจ๊ะ
อิ่มแล้วกลับบ้านได้
ถ้าชอบกดไลค์ถ้าใช่กดแชร์ค่ะฝาก subscribe ที่ช่อง YouTube ของสวยแซ่บและแรดได้นะคะวันนี้ก้อยก็ขอขอบคุณสถานที่แกรนด์คอฟฟี่บอยอาหารถูกและอร่อยมากจ้า
อย่าลืมนะคะ
บาย